ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะพบกับนุชนะคะช่องนุชนาถบอนสีนะคะวันนี้นะคะวันนี้ตรงกับวันพุธนะคะวันพุธที่3นะคะมกราคมนะคะ2567นะคะก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสวัสดีปีใหม่นะคะวันนี้นะคะวันนี้นุชก็มีบอนสีสวยๆนะคะมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมจ๋าจะเป็นไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้นะคะก็มีนะคะหลายรายการด้วยกันนะคะประมาณ10กว่าสายพันธุ์ด้วยกันนะคะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้เนาะเป็นไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะท่านผู้ชมจะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะจะอยู่ในกระถาง6นิ้วทั้งหมดเลยนะคะวันนี้มาแบ่งให้เบาๆนะคะโปรต้อนรับปีใหม่นะคะท่านผู้ชมสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะให้2ต้นขึ้นไปนะคะส่งฟรีนะคะท่านผู้ชม สวยๆทางนั้นเลยนะคะใครรับเนาะขอขั้นต่ำ2ต้นนะคะท่านผู้ชมให้2ต้นส่งฟรีเนาะวันนี้เป็นโปรส่งฟรีนะคะจัดส่งฟรีให้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าบอนสีไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะสวยๆทางนั้นเลยนะคะใครสนใจนะคะโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0875279734 นะคะเบอร์นี้นะคะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์นะคะหรือจะสแกน QR code นะคะทางด้านมุมซ้ายของจอได้เลยนะคะท่านผู้ชมคุณลุงคุณป้านะคะไม่มีไลน์นะคะก็โทรหานุชได้เลยนะคะนุชรับสายเองนะคะพร้อมจดนะคะสะดวกโอนหรือปลายทางนะคะแจ้งกับนุชได้เลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับรอบส่งนะคะโทรเข้ามาสั่งนะคะภายในบ่ายโมงของวันนี้นะคะนุชจัดส่งของให้วันนี้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดนะคะติดภารกิจนะคะเพิ่งผ่านเข้ามาชมนะคะหลังจากบ่ายโมงนะคะนุชก็จัดส่งเป็นวันพรุ่งนี้ให้นะคะท่านผู้ชมจ๋าจัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะคะวันที่4นะคะท่านผู้ชมจ๋ามกราคมเนาะใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาเจอนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนุชก็ฝากท่านผู้ชมนะคะที่เพิ่งผ่านเข้ามาชมนะคะช่องนุชนาถบอนสีเป็นครั้งแรกนะคะฝากกดติดตามนะคะกด Subscribe นะคะกดไลค์คลิปนะคะกดไลค์คลิปไว้นะคะถ้ามีไลน์นะคะก็สามารถ add ไลน์นะคะเพิ่มเพื่อนกันได้เลยนะคะสแกน QR code นะคะเป็นเพื่อนกันได้เลยเนาะเพิ่มเพื่อนไว้นะคะถ้าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะเผื่อถูกใจนะคะเราจะได้สั่งซื้อกันเร็วขึ้นนะคะ เราจะได้แคปรูปส่งไลน์กันเร็วขึ้นเนาะถ้าเรามีไลน์กันนะคะเผื่อคลิปนี้ไม่ถูกใจนะคะเผื่อคลิปต่อๆไปถูกใจเนาะจะได้สั่งกันเร็วขึ้นนะคะก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชมเนาะลูกค้าเก่านะคะกดไลค์คลิปให้ประจำนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะกดไลค์คลิปไว้นะคะเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่เร็วขึ้นเนาะเวลานุชลงคลิปนะคะท่านผู้ชมก็ คุณลุงคุณป้าก็จะได้เห็นคลิปของนุชนะคะ เร็วขึ้นนะคะ บางท่านนะคะ บางท่านบ้านท่านนะคะ ลูกๆหลานๆนะคะ ซื้อเป็นสมาร์ททีวีให้เนาะก็ จะได้แจ้งเตือนนะคะในสมาร์ททีวีนะคะท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้นะคะบอนสีไซตั้งแม่พันธุ์นะคะ นุชมีบอนสีชื่ออะไรนะคะ วันนี้จะมีลำดับที่1 2 3 4นะคะ ดูแล้วนะคะ ชอบต้นไหนนะคะ ก็จดชื่อบอนไว้นะคะ พร้อมกับลำดับเนาะ ลำดับนะคะเผื่อไว้ด้วยนะคะเผื่อลำดับที่อยากได้นะคะ มีลูกค้าท่านอื่นรับไปก่อนหน้านะคะ จะได้รับต้นสำรองได้ทันนะคะ จะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมานะคะ เดี๋ยวท่านอื่นจะรับไปก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะท่านผู้ชมจ๋า ค่ะไปดูกันที่ต้นแรกเลยนะคะ ต้นแรกเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ ดารานพรัตน์นะคะ กระถาง6นิ้วนะคะ350นะคะ ต้นที่1นะคะ350นะคะ ต้นที่2นะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋ากระถาง6นิ้วล้นๆแล้วนะคะสำหรับดารานพรัตน์นะคะ ต้นที่2นะคะ แล้วก็ต้นที่3นะคะ350นะคะ ท่านผู้ชมจ๋าไม้อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ ท่านผู้ชมลองเปรียบเทียบดูนะคะ นี่นะ6นิ้วล้นๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้กระถางที่3นะคะ350 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋ารับ2ต้นนะคะ ส่งฟรีให้เนาะสำหรับโปรปีใหม่เนาะ2ต้นส่งฟรีนะคะท่านผู้ชมจ๋าต่อมาทางด้านนี้นะคะ กิตติมาศเจตจิลานะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วล้นๆเช่นกันนะคะนี่เนาะ ต้นประมาณนี้เลยนะคะ ขายดีมากๆนะคะ ตัวนี้เนาะกิตติมาศเจตจิรานะคะ นี่นะคะจะเป็นบอนป้ายนะคะ ลายหินอ่อนนะคะเลี้ยงง่ายโตเร็วนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะนุชให้ที่250นะคะ ต้นที่1นะคะ250นะคะ ต้นที่2นะคะหลอดใหม่กำลังจะมาแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ250ต้นที่2นะคะ แล้วก็250นะคะ ต้นที่3นะคะ กิตติมาศเจตจิรานะคะท่านผู้ชมจ๋าชอบต้นไหนนะคะ จดชื่อบอนนะคะ แล้วก็ระบุจดไว้ด้วยเนาะว่าลำดับต้นที่เท่าไหร่นะคะ ไปต่อกันนะคะที่ มณีล้อมเพชรนะคะมณีล้อมเพชรมีแบ่ง4ต้นนะคะ ให้ที่200 บาทนะคะ ต้นที่1นะคะใครไวใครได้นะคะท่านผู้ชมจ๋าราคานี้นะคะ ราคานี้น่าเก็บสะสมนะคะ ต้นที่2นะคะ200 บาทนะคะ เป็นมณีล้อมเพชรนะคะมณีล้อมเพชรหน้าปกตินะคะ ใบอาจจะมีช้ำบ้างนะคะ เวลาขนส่งนะคะ เพราะว่าน้องด่างสวยแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า200 บาทต้นที่2นะคะ แล้วก็200บาทนะคะต้นที่3นะคะมณีล้อมเพชรนะคะสวยๆเลยนะคะเก็บได้เลยนะคะราคานี้เนาะแล้วก็ต้นที่3นะคะ200บาทนะคะมณีล้อมเพชรนะคะมีแบ่งทั้งหมด4ต้น4กระถางนะคะชอบต้นไหนก็จดไว้นะคะไปต่อกันนะคะทางด้านนี้นะคะหนุมานประสานกายนะคะกระถาง6นิ้วนะคะต้นโตๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าให้ที่250บาทนะคะล้นกระถาง6นิ้วแล้วเนาะ250นะคะต้นที่1นะคะ250นะคะต้นที่2นะคะนี่นะป้ายสวยๆนะคะหลอดใหม่มาแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋าแล้วก็250นะคะต้นที่3นะคะหนุมานประสานกายนะคะใครยังไม่มีตั้งแม่พันธุ์นะคะนี่นะรับน้องไปแล้วนะคะสามารถเปลี่ยนกระถางเป็น8นิ้ว10นิ้วได้เลยเนาะเพราะว่าน้องล้นกระถาง6นิ้วเยอะแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋าสำหรับหนุมานประสานกายนะคะไปต่อกันนะคะต้นนี้นะคะบัวสวรรค์นะคะบัวสวรรค์นะคะกระถาง6นิ้วล้นๆเช่นกันนะคะ200บาทนะคะต้นที่1นะคะ200บาทนะคะต้นที่2นะคะท่านผู้ชมจ๋า แล้วก็200บาทนะคะต้นที่3นะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะบัวสวรรค์นะคะ ไปต่อกันนะคะทางด้านนี้นะคะเจ้าสาวแสนสวยนะคะกระถาง6นิ้วล้นๆเช่นกันนะคะ200บาทต้นที่1นะคะ200บาทนะคะต้นที่2นะคะเจ้าสาวนะคะแล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะต้นที่3นะคะ200บาทนะคะ6นิ้วล้นๆเช่นกันนะคะท่านผู้ชมสามารถเอาไปอัพเป็น8นิ้วได้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า ไปต่อกันนะคะทางด้านนี้นะคะชายชนนะคะสวยตลอดกาลนะคะวันนี้เนาะมีมาแบ่ง3ต้น3กระถางนะคะวันนี้ให้ในราคา150บาทนะคะนี่หลอดใหม่สวยมากนะคะ กระถาง6นิ้วล้นๆเลยนะคะท่านผู้ชม150นะคะต้นที่1นะคะใครยังไม่ทันนะคะคลิปที่ผ่านมาเนาะ150บาทนะคะต้นที่2นะคะแดงฉ่ำมากๆนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะหลอดใหม่ก็มานะคะ150บาทนะคะต้นที่2นะคะชายชนนะคะ แล้วก็150บาทนะคะต้นที่3นะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะคะหลอดใหม่นะคะแดงสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋ากระถาง6นิ้วล้นๆเช่นกันนะคะสำหรับชายชนนะคะนี่นะ6นิ้วล้นๆประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันนะคะที่เพชรจอมทองนะคะเพชรจอมทองนะคะไม้ปราบเซียนนะคะนี่นะให้ที่200บาทนะคะต้นที่1นะคะหลอดใหม่มาแล้วนะคะ แล้วก็200บาทนะคะต้นที่2นะคะชื่อเพชรจอมทองนะคะกัดหน้าส้มมาแล้วนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็200บาทนะคะต้นที่3นะคะอย่าลืมจดชื่อนะคะแล้วก็ระบุต้นให้ด้วยนะคะ ไปต่อกันนะคะทางด้านนี้นะคะเป็นบอนกาบนะคะจตุรเทพนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะสวยๆเลยนะคะ200บาทต้นที่1นะคะ 200 บาทต้นที่2นะคะเป็นบอนกาบสีเหลืองนะคะจตุรเทพนะคะแล้วก็200 บาทนะคะต้นที่3นะคะท่านผู้ชมจ๋าอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะจะเป็นไซส์ตั้งแม่พันธุ์ให้เลยนะคะ ไปต่อกันนะคะทางด้านนี้นะคะไก่สวนแตงนะคะไก่สวนแตงนะคะกระถาง6นิ้วล้นๆเลยแบบนี้นะคะ200 บาทนะคะต้นที่1นะคะ200 บาทนะคะต้นที่2นะคะท่านผู้ชมจ๋าไก่สวนแตงนะคะแล้วก็200 บาทนะคะต้นที่3นะคะชื่นชอบต้นไหนนะคะจดชื่อไว้นะคะแล้วก็โทรหานุชได้เลยนะคะ0875279734นะคะ ไปต่อกันนะคะทางด้านนี้บ้างนะคะใบกลมนะคะใบกลมนะคะชื่อวันศุกร์นะคะท่านผู้ชมจ๋า200 บาทนะคะวันศุกร์นะคะกระถาง6นิ้วล้นๆเลยนะคะ ต้นที่2นะคะ200 บาทนะคะหลอดใหม่นะคะอ้วนมากเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า แล้วก็ต้นที่3นะคะวันศุกร์นะคะ200 บาทนะคะ ไปต่อกันนะคะทางด้านนี้นะคะนางรากสดเทวีนะคะจะเป็น2ต้นในกระถางนะคะให้ที่200นะคะ200 บาทนะคะจะมี2ต้นในกระถางแบบนี้เลยนะคะ200นะคะต้นที่1นะคะ200นะคะต้นที่2นะคะใครชอบเลี้ยงฟอร์มกอนะคะนี่นะเอาไปเปลี่ยนเป็น8นิ้วนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะป้ายมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะนางรากสดเทวีนะคะต้นที่2นะคะ200 บาทนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะต้นที่3นะคะ200 บาทเช่นกันนะคะนี่นะมีแบ่ง3ต้นนะคะ ไปต่อกันนะคะทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้ก็จะเป็น บอนเก่าอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นมนเทียนทองนะคะมนเทียนทองเนาะจะมีประมาณ 2-3 ต้นนะคะในกระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋าเป็นไซส์แบบฟอร์มกอนะคะกระถาง6นิ้วเนาะให้ไปที่200 บาทต้นที่1นะคะ อันนี้จะเป็น200นะคะต้นที่2นะคะมนเทียนทองนะคะอันนี้นะคะน่าจะมี3ต้นนะคะในกระถางเนาะเขาจะมีหูด้วยนะคะท่านผู้ชมจ๋า นี่เนาะมนเทียนทองนะคะเริ่มกัดหน้ามาแล้วแบบนี้นะคะใครชอบบอนเก่าบอนโบราณนะคะนี่เลยนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะนี่กระถางที่2นะคะ200 บาทนะคะมนเทียนทองนะคะ ต้นนี้นะคะต้นนี้กระถางที่3นะคะท่านผู้ชมจ๋า200 บาทนะคะเริ่มกัดหน้ากัดลายมาแล้วเนาะสำหรับมนเทียนทองนะคะมี3ต้นนะคะ ไปต่อกันนะคะทางด้านนี้นะคะพญานาคราชนะคะพญานาคราชก็จะเป็น2ต้นในกระถางนะคะแบบนี้เลยนะคะเริ่มกัดหน้ามาแล้วนะคะ200 บาทนะคะต้นที่1นะคะ200 บาทต้นที่2นะคะจะมี2ต้นในกระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋า แล้วก็200บาทนะคะต้นที่3นะคะนี่นะมี2ต้นแบบนี้เลยนะคะพระยานาคราชนะคะบอนเก่าเช่นกันเนาะ ไปต่อกันทางด้านนี้นะคะจะเป็นบอนป้ายใบกลมนะคะชื่อหมอชาญยุทธนะคะกระถาง6นิ้วล้นๆแบบนี้เลยนะคะวันนี้ก็ให้ไปที่200บาทเช่นกันนะคะต้นที่1นะคะ200บาทนะคะต้นที่2นะคะอันนี้ใบใหม่กำลังจะกลางเลยนะคะเป็นบอนป้ายใบกลมนะคะต้นที่2นะคะ200บาทนะคะ แล้วก็ต้นที่3นะคะ200บาทนะคะหมอชาญยุทธนะคะท่านผู้ชมจ๋า ไปต่อกันนะคะทางด้านนี้นะคะอาทิตย์อุทัยนะคะอาทิตย์อุทัยนะคะกัดสีมาแล้วแบบนี้นะคะใส่ตั้งแม่พันธุ์นะคะ200บาทเช่นกันนะคะต้นที่1นะคะ200บาทนะคะต้นที่2นะคะสวยมากๆนะคะท่านผู้ชมนี้ต้นที่2นะคะ แล้วก็200บาทนะคะต้นที่3นะคะชื่ออาทิตย์อุทัยนะคะ ไปต่อกันนะคะทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้ชื่อเพชรบ้านปทุมนะคะเพชรบ้านปทุมนะคะ200บาทนะคะต้นที่1นะคะ200บาทนะคะต้นที่2นะคะท่านผู้ชมจ๋าป้ายสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็200บาทนะคะต้นที่3นะคะท่านผู้ชมจ๋าใครเอาไปตั้งแม่พันธุ์นะคะเอาไปเปลี่ยน8นิ้วได้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า ไปต่อกันนะคะที่สุดท้ายนะคะรวยล้นฟ้าไทยนะคะท่านผู้ชมจ๋ารวยล้นฟ้าไทยเนาะจะเป็นฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมจ๋าฟอร์มกอนะคะอันนี้จะมี2ต้นในกระถางนะคะสวยมากๆเลยนะคะรวยล้นฟ้าไทยนะคะให้ที่200นะคะกระดูกขาวแบบนี้นะคะต้นที่1นะคะ นี่นะคะ200บาทนะคะสวยๆเลยนะคะ แล้วก็200บาทนะคะต้นที่2นะคะเป็นฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมจ๋า แล้วก็200บาทนะคะต้นที่3นะคะท่านผู้ชมจ๋าชอบต้นไหนนะคะเลือกดูนะคะอย่าลืมสำรองไว้ในใจด้วยเนาะเผื่อต้นที่อยากได้นะคะมีลูกค้าท่านอื่นนะคะรับไปก่อนหน้าแล้วนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะนุชก็มีมาแบ่งปันนะคะประมาณนี้เลยนะคะชอบต้นไหนนะคะโทรหานุชได้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า 0875279734 นะคะท่านผู้ชมจ๋าสำหรับรอบส่งเนาะโทรมานะคะภายในบ่ายโมงนะคะหนูจัดส่งของให้วันนี้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดนะคะเพิ่งผ่านเข้ามาเจอนะคะเพิ่งผ่านเข้ามารับชมเนาะนุชก็จะจัดส่งให้นะคะเป็นรอบส่งวันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋า ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะนุชก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะมีความสุขนะคะในวันปีใหม่นะคะตลอดปีนะคะแล้วก็ตลอดไปนะคะขอให้ท่านผู้ชมนะคะมีความสุขนะคะกับการเลี้ยงบอนสีนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะไปกับบอนสีนะคะมณีล้อมเพชรนะคะสวยๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ